ใครเคยเห็นผมบ้างแล้วครับ เคยเห็นแล้วเคยเห็นแล้วใครที่ยังไม่เคยเห็นเลยขอมือหน่อย นะครับโอ้ตบมือให้เพื่อนใหม่แล้วด้วยนะครับ บางคนยกแค่นี้นะครับยกแค่นี้ คือรอลุ้นว่าเพื่อนข้างๆเรายกไหมถ้ายกฉันยกไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเคนะครับสิ่งแรกที่ผมจะถามเลยนะครับผมเชื่อว่าไม่ว่าวันนี้นะครับท่านเองเนี่ย จะมาด้วยเหตุผลใดก็แล้วแต่ แต่คนหนึ่งคนล้วนแล้วแต่อยากที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตใช่หรือไม่ครับ วันนี้ใครอยากประสบความสำเร็จในชีวิตบ้างครับขอมือหน่อยครับ ว้าวนะครับค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อนครับเราทามาอยู่แล้วเนาะโลออนอะไรอย่างนี้นะครับขอสักภาพหนึ่งได้ไหมครับภาพนี้นะครับ คือเขากำลังถ่ายอยู่นะเป็นมึงยกขึ้นก่อนยกขึ้นก่อนนะแล้วเราก็หันไป โอเคเรียบร้อยครับขอบคุณครับผม วันนี้ผมอาจจะไม่ได้คุยเรื่องวิสัยทัศน์นะครับแต่จะมาแบ่งปันเล็กๆน้อยๆว่าวันนี้เชื่อหรือไม่ว่าคนหนึ่งคนเนี่ย คนหนึ่งคนนะครับ วุ่นวายมาอะไรเยอะแยะมากมายตั้งแต่บางคนเนี่ย30 40 50แล้วก็มี60แล้วก็มี แต่เราก็ยังวุ่นวายอยู่ตลอดเวลาเคยสังเกตตัวเองไหม ยุ่งอยู่ตลอดเวลายุ่งเรื่องนู่นนี่นั่นยุ่งตลอดเวลา จนลืมไปว่า วันนี้มีใครที่แบบมีไหมที่แบบยังไม่เคยนั่งแบบเงียบๆคนเดียวแล้วตั้งเป้าหมายให้กับชีวิตตัวเองมีไหม อยู่ในห้องนี้ใครตั้งเป้าหมายให้ชีวิตตัวเองบ้างครับ ไม่ธรรมดานะเนี่ยนะครับตบมือนั่นคนไหนนะครับความหมายที่ผมกำลังจะเล่าก็คืออย่างนี้ ความหมายที่ผมกำลังจะเล่าคืออย่างนี้คือคนหนึ่งคนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอยากประสบความสำเร็จเหมือนกัน ถามว่าอยากสำเร็จไหมทุกคนบอกอยากสำเร็จนะวันนี้ยังถือว่าดีนะที่ผมมาวันนี้นะยังถือว่าดีที่หลายๆคนยกมือ เชื่อหรือไม่ว่าผมไปหลายๆที่เนี่ยถามปั๊บเนี่ยไม่ยกหรอก ความหมายคือพูดง่ายๆคือไอ้คนบนเวทีมึงอยากคุยอะไรมึงคุยไปวันนี้กูมานั่งฟังเฉยๆนี่แหละนึกว่า มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเช่นเดียวกันวันนี้ทุกคนอยากประสบความสำเร็จแต่มันมีอยู่น้อยคนที่ลงมือทำทุกคนรู้เหมือนกันหมดว่าทำแบบนี้นะมันจะดีทำแบบนี้นะมันจะดีทำแบบนี้นะมันจะดีแต่สิ่งที่เราพลาดคือ วินัย ใช่หรือไม่ หลายๆคนรู้ทุกเรื่องหมดแหละแต่ไม่มีวินัยในการที่จะทำให้มันบรรลุเป้าหมาย เหมือนกันผมเคยทำคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งนะครับปัจจุบันก็อยู่ใน YouTube นะครับก็คือลอง search ดูก็คือ CEO KITCHIRAT นะครับอยู่ใน YouTube ผมทำไปว่ามีโอกาสนะท่านลองไปนั่งแบบสมาธิหรืออยู่เงียบๆไร้สิ่งกังวล แล้วลองทบทวนชีวิตตัวเองดูว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเราต้องการอะไรกับชีวิตเราเคยตั้งเป้าหมายให้กับชีวิตเราจริงๆหรือเปล่า คนส่วนใหญ่ไม่ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆมีนะเหมือนจะมีเป้าหมายเหมือนจะมีหลักเหมือนจะมีแหล่งแต่ในขณะเดียวกันชีวิตก็ยังอยู่ที่เดิมเป็นแบบนั้นไหมครับ เป็นเหตุผล เราไม่เคยจริงจังกับการตั้งเป้าหมายให้กับชีวิตตัวเองสักทีเลยแต่ในขณะเดียวกันคือเนี้ยสิ่งที่ผมมาเล่าเนี่ยไม่ใช่ผมไปฟังใครมาแล้วผมมาเล่านะผมเรียนมานะครับผมตั้งเป้าหมายกับตัวเองก็คืออายุ35ปีผมต้องเกษียณ แต่ผมเกษียณแต่อายุ33 32ปีย่าง33ปีผมเกษียณละ แต่ที่มาเปิดเนี่ยหนึ่งคือนี่คือเพราะองค์กร ถ้าผมไม่ทำงานแล้วผมก็อยู่ได้ผมมีที่มีทางมีเงินมีทุกอย่างพร้อมสามารถส่งลูกเรียนจบปริญญาตรีได้แต่ในขณะเดียวกันคือเนี่ยคนหนึ่งคนเนี่ยถ้าใครไร้ซึ่งเป้าหมายไม่ใช่ เพราะมนุษย์ถูกสร้างมาให้มีเป้าหมายอยู่ตลอดเวลาเชื่อผมหรือไม่ ต่อให้วันนี้คุณบอกว่าคุณรวยแล้วคุณอยากพักผ่อนแล้ว พักได้จริงไหม ไม่จริงเพราะมนุษย์ไม่ได้ถูกสร้างมาให้อยู่เฉยๆเชื่อผมดิ ใครที่ไม่มีเป้าหมายถือว่าตายแล้ว นี่เรื่องจริงนะ ใครไม่มีเป้าหมายถือว่าตายแล้วเหมือนกันถ้าผมถามว่าใครอยากสำเร็จบ้าง หลายๆคนก็อยากไงทุกคนอยากเหมือนกันหมดเหมือนกันนี่ผมมีวันนี้ผมมีเรื่องนี้ครับ ใครอยากได้ตังค์บ้าง ใครอยากได้ตังค์ แน่นอนหนึ่งคือนี้นะครับแน่นอนคืออะไรรู้ไหมทุกคนล้วนแล้วแต่อยากได้เงินเหมือนกันใช่หรือไม่ ใครอยากได้ตังค์บ้างใครอยากได้เงินบ้าง ใครอยากได้เงิน ความหมายที่ผมกำลังจะพูดคืออะไรรู้ไหม ทุกคนล้วนแล้วแต่อยากได้เหมือนกันใช่หรือไม่ แต่มันมีคนเพียงน้อยนิดที่ตัดสินใจและลงมือไปเอามัน ใช่หรือไม่ เหมือนกันวันนี้เราอยากประสบความสำเร็จชีวิตผมจึงบอกว่าวันนี้คุณเรียนในห้องเดียวกันฟังครูคนเดียวกันเรียนจบมาที่เดียวกันมันก็ไม่ได้บ่งบอกว่าเราจะประสบความสำเร็จเหมือนกันใช่หรือไม่ มันอยู่แค่นั้น นั่นคือเรื่องจริงนั่นคือเรื่องจริง วันนี้เหมือนกันคนข้างหน้าเขายังไม่ได้ลุกมาเลยถ้าเกิดว่าข้างหลังเข้าใจเหมือนกันว่าใช่ฉันอยากได้แต่ถามว่าวันนี้อยากได้แล้วอยู่เฉยๆได้ไหม ไม่มีทาง เหมือนกันผมประสบความสำเร็จเพราะผมทำผมลงมือทำผมไม่เคยฟังว่าใครจะพูดถึงผมยังไงถ้าใครเป็นเพื่อนในเฟซผมมีใครเป็นเพื่อนในเฟซผมบ้าง เมื่อเช้าหรือเมื่อวานที่ผมโพสต์ผมจำไม่ได้ที่ผมคุยถึงว่าถ้าวันนี้ คุณถูกคนดูถูกคุณถูกคนเหยียดหยามคุณถูกคนรอซ้ำเติมคุณ ดูแคลนคุณนี่แสดงว่าอ่านมาทั้งหมดนะผมยังจำไม่ได้ทั้งหมดเลยนะ เมื่อเช้าหรือวันไหนเมื่อเช้าเหรอ ผมโพสต์ทุกวันแต่ผมจำไม่ได้ผมโพสต์อะไรไปบ้างนะครับแต่หนึ่งวันผมก็จะมีสักหนึ่งข้อความทำไมผมถึงโพสต์เรื่องเมื่อเช้า คนถ้าเกิดว่าไม่เหมือนวันนี้พี่เนี่ยไม่เคยมีใครดูถูกพี่เลยไม่เคยมีใครว่าพี่เลยแบบ การที่เราถูกคนดูถูกคือเกิดขึ้นจากการที่เราทำอะไรที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขาใช่หรือไม่ แสดงว่าเรามาถูกทาง แต่ถ้าวันนี้เราไม่เคยมีใครดูถูกเราเลยเราไม่เคยแบบ มีใครพูดแบบว่าโอ๊ยมึงทำไม่ได้หรอกมึงโอ๊ยเดี๋ยวมึงก็เจ๊งเดี๋ยวมึงก็เป็นนู่นถ้าไม่มีคนดูถูกแบบนี้เลยแสดงว่าคุณใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไป แล้วถามว่าคนรวยกับ คนที่ไม่รวยเนี่ยอันไหนมากกว่า คนไม่รวยเยอะกว่าใช่ไหมพวกนี้คือคนจนไหนเยอะกว่าใช่หรือไม่ เพราะนั้นคือคนที่เขารวยเนี่ยหรือคนที่เขาประสบความสำเร็จเขาคิดแตกต่างไหม ทุกคนรู้เหมือนกันหมด รู้เหมือนกันหมดอ๋อก็ทำแบบนี้นะอ๋อแล้วก็จะหาเหตุผลต่างๆนานาเขาวาสนาดีเนาะเคยได้ยินไหม เขาทำบุญมาดีเนาะ นึกภาพไหม แต่เอาจริงๆเลยหนึ่งคือเนี่ยคือต่อให้มีบุญมีวาสนามีอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราไม่ตัดสินใจอ่ะ ได้ไหม มันไม่ได้เหมือนกันวันนี้มาฟังเสร็จปั๊บกลับบ้านไป ก็ว่ามันเหมือนกันกับที่อื่นนั่นแหละ จบไหม แล้วอีก3 ปี 3-4 ปีเห็น75 ไร่ก่อนที่จะถึงศาลนางรองไหมครับที่มีแมคโครมี10 ล้ออยู่ ผมสร้างอาณาจักรตรงนั้นแล้วเราลองนึกภาพดูว่าถ้าถึงวันนั้นแล้วเราเคยไปบอกลูกหลานเราหรือบอกใครก็แล้วแต่บอกว่า พ่อเคยมานะที่นี่พี่เคยมานะที่นี่ลุงเคยมานะที่นี่ป้าเคยมานะที่นี่แต่วันนั้นไม่ได้ตัดสินใจทำ บริษัทนี่แหละ เรารู้สึกยังไงครับ แล้วมันเป็นบริษัทของคนไทยมันเป็นบริษัทและมันอยู่บ้านเราด้วย ผมต้องการคือสร้างอาชีพให้กับผู้คนแล้วสิ่งที่ผมต้องการก็คือ อยากให้ผู้คนมีโอกาสได้ใช้ชีวิตอย่างแท้จริง ทุกคนจะบอกว่าเอ้าแล้วทุกวันนี้ไม่ได้ใช้ชีวิตเหรอไม่ ถ้าเราทบทวนชีวิตที่ผมกำลังบอก หลังจากที่ตอนเด็กเราเรียนใช่ไหมครับ เรียน พอเรียนจบ เราทำอะไร ทำงาน อันนี้คือชีวิตคนหนึ่งคนนะหนังสือเล่มนี้ยังเขียนไม่จบนะครับยังเขียนไม่จบ ถ้าเขียนจบจะเอามาไว้ให้อ่านนะครับ คนหนึ่งคนไม่มีโอกาสได้ใช้ชีวิตหลังจากเรียนจบเสร็จเรียบร้อย เริ่มทำงาน มีครอบครัวหรือยังบางคนบอกมีตั้งแต่เรียนแล้ว ถูกไหม ก็เริ่มมีครอบครัว มีงานทำมีลูกไหม พอเริ่มมีลูกแต่เราอ่ะ ทำงานทั้งสามีและภรรยาส่งลูกให้ใครเลี้ยง ไม่แม่ยายก็ ใช่ไหม วันนี้ใครเอาหลานมาบ้างวันนี้ขอมือหน่อยได้ไหมครับ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริงที่ผมเขียนในหนังสือนะครับ เสร็จเรียบร้อย ในระหว่างที่เราทำงานนี้คุยถึงแค่เราพอในระหว่างที่เราทำงานพออายุมากขึ้นมากขึ้นเกษียณไหม เริ่มมีลูกคนที่หนึ่งคนที่สองก็ส่งให้พ่อแม่เลี้ยงกันแหละ ที่บ้านเสร็จปั๊บพอเราเกษียณลูกเราเริ่มโตยัง เริ่มเรียนจบยัง เขาเริ่มทำงานยัง เขาเริ่มมีครอบครัวยังเราแก่แล้วเราไปอยู่ไหนสุดท้ายของชีวิตทุกคนก็กลับมาอยู่ที่บ้านเชื่อผมสิ แล้วเราทำแล้วเราใช้ชีวิตทั้งชีวิตอะเพื่ออะไรอะเราเกิดมาทั้งชีวิตเราเกิดมาเพื่อ เราต้องสร้างให้คนมันพูดถึงเราอะ ว่ามันเป็นไม่ได้หรอกใครจะมาคิดทำแบบนั้นมันทำไม่ได้หรอกเนี่ย นั่นคือเรากำลังคิดที่แตกต่างเหมือนผมทุกวันเนี้ย พอเราเริ่มสำเร็จเขาจะพูดคำว่าอะไรครับ เก่งเนาะ ถูกไหมใครบอกว่าเก่งเนาะทำไมถึงทำประสบความสำเร็จได้เป็นคนที่เก่งมาก เขาจะรู้สึกกลัวว่าพี่ทำไม่ได้เหมือนน้องทีมหรอก ไอ้คำว่าทำได้หรือไม่ได้อยู่ที่ใครคิด อยู่ที่เราคิดไม่อยู่ที่คนอื่นเลยสุดท้ายแล้วหนึ่งคืนนี้เราก็กลับมาอยู่บ้านลูกเราก็เริ่มมีครอบครัวแล้วก็ส่งลูกเขาเนี่ยให้ใครเลี้ยง ลูกเราเนี่ยลูกเราเริ่มมีครอบครัว ออกลูกมาเป็นหลานใช่ไหม ส่งให้ใครเลี้ยงให้เราเลี้ยงเพราะฉะนั้นเตรียมวางแผนดีๆถ้าเราแก่แล้วไม่มีตังค์ลูกหลานจะไม่อ้อมล้อม ถ้าแก่แล้วไม่แก่แล้วไม่แก่พูดเบาๆก็เจ็บใช่ไหม ถ้าเราแก่แล้วไม่มีตังค์ลูกหลานจะไม่อ้อมล้อม แต่ถ้าเราแก่แล้วมีตังค์ เรียกมันมาถอนงอกสักเส้นละ 5,000 โอเคไหม มีความสุขไหม มีความสุขมากเพราะนั้นหนึ่งคืนนี้คนหนึ่งคนไม่มีโอกาสได้ใช้ชีวิตเชื่อผมสิ ถึงทุกวันนี้ถ้าไม่เชื่อผมทำไมผมสร้างโรงเรียนผมจะสร้างโรงเรียนสอนธุรกิจ จบม.6 มาเรียนโรงเรียนผม2 ปีมีงานทำเลยนั่นคือที่ผมกำลังทำอยู่นะครับไม่ได้บอกว่า ไม่ได้กำลังพูดว่าเรากำลังจะ เราจะอนาคตจะทำอะไรไม่ใช่ทำอยู่ คือทำแล้วนะนึกว่าไหมครับทำอยู่ที่ก็ซื้อแล้ว รถไมโครก็กำลังถมกันอยู่นะครับ ทำกันทุกวันทำอยู่เพราะอะไรเพราะคนหนึ่งคนไม่มีโอกาสได้ใช้ชีวิต โอ้โหฝนตกแรงมาก นะครับ ใครเป็นคนใหม่ที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกเลยยังไม่เคยสัมผัสที่นี่เลยครับขอมือหน่อยนะครับ ใหม่แล้วยังใส่โอ้ใส่โอ้โห ผมดูเนียนเลยเหมือนคนเก่ากิ๊กเลยนะครับคือถ้าใส่เสื้อ PSK เรามองว่าเป็นคนเก่าเลยไง โอ้ไม่กิ๊กเลยฮะ ไอ้เล็กๆพี่ขอคู่มือพี่หน่อย เอาเล่ม OTS 1 OTS 2เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะครับมันมีเรื่องเล่านะครับเล่าไม่เยอะหรอกเพราะว่าเดี๋ยวกลัวเมานะเล่านิดๆเดี๋ยวจะมี เอาทั้งแฟ้มเลยก็ได้เล็ก มาไม่เป็นไรมา ทำไมผมถึงอยากแบ่งปันเรื่องนี้ มันเรื่องเดียวกันก็คือรู้ทุกเรื่อง แต่ไม่ทำไง ถ้าไม่ทำก็อยู่ที่เดิมผมกำลังจะชักชวนทุกคนว่าถ้าลองทำสัก1 เดือน2 เดือน3 เดือนถ้าทำแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จทำแล้วมันไม่รวยขึ้นเนี่ยกลับไปจนทันไหม ทันไหม ผมว่ามันรอเราอยู่ใช่หรือไม่ บอกมันก่อนที่จะทำกับผมนะบอกว่าเฮ้ยขอทดลองอยากจะรวยดูมันเป็นยังไง นึกภาพไหมบอกไอ้ความจนสักหน่อยหนึ่งบอกมันสักหน่อยหนึ่งนะครับ ทำไมผมถึงอยากคุยเรื่องนี้เพราะบางคนบอกว่าไม่รู้จะเริ่มยังไงไม่มีความรู้เลยแค่คิดก็ไม่ได้ทำแล้ว มันต้องคิดว่า เมื่อคนอื่นทำได้ฉันก็ต้องทำได้ ไม่รู้ว่ามันมีคนทำได้ฉันต้องทำได้มันต้องมีวิธีการนั่นคือคิดที่จะสำเร็จแต่ไม่ใช่ตั้งแต่วันแรกเลยฉันอ่านหนังสือไม่เป็นฉันจบป.2 ผมตบมือให้พี่เจี๊ยบนะพี่เจี๊ยบวาสนาบุญประสงค์ข้างหลังครับ พี่เจี๊ยบออกรายการไตรภพออกรายการสื่อเยอะมากถ้าคุณแน่อย่าแพ้ป.2 เคยได้ยินเรื่องนี้ไหมนั่นแหละวาสนาบุญประสงค์เนี่ยทุกวันนี้ผมไปดูนะมีเบนซ์ขับสร้างบ้านให้ลูกทั้งหมด3 คน จบป.2 อย่าว่าแต่อ่านหนังสือเลย เพิ่งมาเริ่มเรียนที่หลังๆนี่แหละเพราะเริ่มมีตังค์นี่แหละนะ จริงไม่จริงพี่เจี๊ยบ มันไม่เกี่ยวว่าคุณจบอะไรมามันไม่เกี่ยวทั้งสิ้นไม่ได้เกี่ยวความรู้เหมือนกันถ้าเราจำได้สมัยเราเรียน ถ้าอีสานกับบางคนปึ๊กปึ๊กซุปมือเนี่ยซุปมือนี่มันทุกวันนี้รวยแล้วมีไหมคนแบบนี้ ตอนเรียนด้วยกันเนี่ยพูดง่ายๆคืออย่างโง่เลยแต่พอเริ่มทำงานเริ่มประกอบอาชีพ รวยมากเลยเพื่อนเราทุกวันนี้มีไหม เพราะฉะนั้นคือการที่จะจนหรือรวยไม่ได้ขึ้นอยู่ว่าวันนี้คุณเรียนเก่งหรือไม่เก่งมันขึ้นอยู่ว่าวันนี้เครื่องมือที่คุณเลือกคือเครื่องมืออะไร อาชีพที่คุณเลือกอะคืออาชีพอะไรไง งานเป็นเครื่องมือในการสร้างชีวิต งานเป็นเครื่องมือในการสร้างชีวิตแต่คุณภาพชีวิตจะดีหรือไม่ดีขึ้นอยู่กับงานที่ทำ ชัดไหมครับ เหมือนกันผมได้ความรู้นี้มาจากไหนผมไปนั่งเรียนนั่งฟังดูตอนแรกก็ไม่ได้เชื่อเขาจริงเขาบอกว่าถ้าเราจะทำงานอะไรทำอาชีพอะไรให้ดูคนที่ทำก่อนเราง่ายไหม ถ้าอาชีพก่อนเราเนี่ยทำแล้วก็อาชีพก่อนผมเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย ผมอยู่สระบุรีรุ่นพี่เนี่ยเขาทำงานขายอะไหล่รถยนต์ ทำงาน20 ปีถึงได้เป็นหัวหน้าเงินเดือน 40,000 แสดงว่าผมจะได้ 40,000 ผมต้องอยู่กี่ปี20 ปีถ้าเกิด20 ปีเขายังไม่ตายผมก็ไม่ได้เป็นหัวหน้านะ ชัดไหมครับ เชื่อผมยุคนี้ลูกเรียนจบปริญญาตรีมาเชื่อผม 80% กลับมาอยู่บ้าน เพราะมันเลี้ยงตัวเองไม่ได้ใช่หรือไม่ใครมีลูกที่กลับมาเรียนจบปริญญาตรีแล้วยังไม่มีงานทำมีไหม มีไหมครับ เอามาฟังผม จริงๆเหตุผลเพราะอาชีพที่พ่อกับแม่ทำอยู่มันมีรายได้มากกว่าที่ลูกกำลังไปทำไง โลกมันเปลี่ยน โลกมันเริ่มเปลี่ยนแต่หลายๆคนยังตามไม่ทัน เมื่อตามไม่ทันสิ่งที่เกิดขึ้นคือเนี้ย มันยุ่งเหยิงภาระหนี้สินเยอะแยะมากมาย เพราะสิ่งที่เรียนไม่ได้สอดคล้องกับการใช้ชีวิตประจำวัน หนังสือสองเล่มนี้ บอกทุกเรื่องราว ว่าจะเริ่มแบบไหนทำแบบไหนคิดแบบไหนธุรกิจนี้เป็นแบบไหนและผมก็เอามาจากหลายๆหลายๆเล่มมารวมอยู่ในเล่มเดียวกันตอนแรกมันหนากว่านี้นะผมคิดว่าทุกคนหลายๆคนเปิดไม่น่าจะเกิน10หน้าก็จะง่วงใครเคยเป็นบ้างอ่านหนังสือแล้วง่วง ผมก็เลยย่อให้มันที่สุดย่อจนถึงเหลือนิดเดียวนึกว่าไหมครับ คือถ้าเท่านี้อ่านไม่ได้เพื่อจะพัฒนาตัวเองเพื่อจะให้ตัวเองรวยขึ้นผมก็ไม่รู้จะช่วยยังไงแล้วนึกว่าไหมครับ จริงไหมมีใครสั่งให้เราจนได้ไหม มีใครสั่งให้เรารวยได้ไหมผมว่าไม่มีทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่ตัวเราผมก็แค่ได้แบ่งปันแค่นั้นเองสิ่งหนึ่งเลยสิ่งที่ผมปรารถนาและอยากจะแบ่งปันคืออยากให้ทุกคนประสบความสำเร็จถ้าทุกคนรวยขึ้นเนี่ยแย่งกันจ่ายตังค์เวลากินข้าวแย่งกันเวลาไปเที่ยวแย่งกันเติมน้ำมันสุขไหม บั้นปลายชีวิตคนที่เริ่มประสบความสำเร็จมีเรื่องเดียวอยากทำบุญใช่หรือไม่ แล้วใครที่เคยคิดถ้าฉันรวยนะฉันจะทำบุญเท่านั้นเท่านี้ถ้าฉันถูกลอตเตอรี่นะถ้าฉันได้เงินนะฉันถูกหวยนะฉันจะทำนู่นนี่นี่ไม่มีทางที่เราจะได้เหตุผลมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นที่คุณจะได้มันอยู่ที่การเริ่มต้นว่าคุณจะทำอะไรแล้ววันนี้ผมให้อีกหนึ่งหัวข้อก็คือแต่หัวข้อที่ผมคุยไปแล้วนะ กลับบ้านไป ลองทบทวนดูครับว่า บางคนจะบอกว่าเป็นเรื่องธรรมดานะฟังผมแล้วเก็บเอาแค่เรื่องเดียวพอกลับไปแล้วนั่งสมาธิหรืออยู่เงียบๆคนเดียวว่าเอ๊ะชีวิตเราเกิดมาทั้งชีวิตเนี่ยเราต้องการอะไรกันแน่ เราอยากสร้างอะไรเพื่อให้ผู้คนจดจำเราไหม คิดให้มันนอกเหนือจากคนอื่นแล้วเริ่มทำพอเริ่มทำมีคนพูดมีคนว่าเราเนี่ย ให้นึกถึงผมว่าใช่มันเป็นตามที่ผมพูดเลยผมผ่านมาหมดแล้ว เพราะผมทำที่คนไม่ค่อยทำกัน ดีไหมครับ เหตุผลเพราะหนึ่งคือเนี้ย มันจะทำให้ชีวิตเราเนี่ยดีขึ้น มันจะทำให้อย่างน้อยๆเราได้ลองทำถ้าทำแล้วมันไม่รวยขึ้น ก็กลับไปจนไม่เห็นแปลกเลยมันก็อยู่ที่เดิม ผมตั้งงบอย่างนี้นะสมัยก่อนนะตอนที่ผมเริ่มทำธุรกิจผมตั้งงบเจ๊ง ความคือรับความเสี่ยงได้เท่าไหร่บางบริษัทเขาลงทุน10,000 กว่าบาทบางบริษัทเขาลงทุน30,000 กว่าบาทบางบริษัทเขาลงทุน 3,000 กว่าบาท ผมก็ลองตั้งดูเพราะผมฟังเขาไงก็ลองตั้งดูเอาวันนี้ช่างมันไว้วันนี้เงินที่มันอยู่ในกระเป๋าเนี่ยแค่นี้คือสามีหรือภรรยาที่บ้านเนี่ยคงไม่ ถึงแบบแตกหักกันหรอกมั้งนึกว่าไหมครับเขาเรียกว่ารับความเสี่ยงได้ลงทุนเสร็จปั๊บลองดูสัก3 เดือนถ้ามันทำแล้วไม่รวยขึ้นกลับไปจนทันไหม พอมันไปกลับไปปุ๊บอยู่ที่เดิมปั๊บฉันมาแล้วนะแค่นั้นเองแต่ถ้ารวยขึ้นเนี่ยเราบอกเลยเสียใจด้วยเพื่อนวันนี้เราต้องแตกแยกกันความจนระหว่างความจนความรวยนึกว่าไหมง่ายใช้ชีวิตให้มีความสุขแล้วทุกคนก็จะมีความสุขเราจะโตเราจะรวยหรือไม่รวยขึ้นอยู่ที่ความ คิดไม่ได้ขึ้นอยู่ที่เงินในกระเป๋า เงินในกระเป๋าไม่ได้บ่งบอกว่าเราจะรวยขึ้นไม่ใช่ เหมือนที่ผมเคยคุยระหว่างคน โง่แล้วมีตังค์กับคนฉลาดไม่มีตังค์เมื่อมาเจอกันเงินมันย้ายกระเป๋าไหม ย้ายทันทีเชื่อผมสิเพราะฉะนั้นคือเราเหมือนกันเราก็ต้องเรียนรู้ พัฒนา เพราะคนรวยต่อให้ล้มละลายไปเขากลับมารวยไหม เคยเห็นไหมผมเคยเห็นทุกๆคนคนที่เคยรวยแล้วล้มละลายไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นใครเลยที่แบบไม่มีเงินใช้ไม่มี ต่อให้ล้มละลายไปแล้วนะเพราะรวยหรือจนไม่ได้ขึ้นอยู่กับเงินในกระเป๋าไงมันอยู่ที่ความคิด สุดท้ายคนที่ล้มละลายเขาก็กลับมารวยอยู่ดีนั่นแหละนะครับวันนี้เป็นกำลังใจให้กับทุกคนลองดูถ้าทำแล้วไม่รวยขึ้นกลับไปจนมันยังรอเราอยู่เชื่อผมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ